สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเอแม่น้องไปนะคะ วันนี้จะพามากินก้อยหมกหอยจ้ะ ก้อยหมกหอยเชอรี่เนาะ อืม แล้วก็ มีผักกระเดา หมักแตงค่ะ แล้วก็ กะหล่ำปีแล้วก็สลัดเนาะค่ะเนาะ มีข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียวใกล้เบิดแล้วค่ะ น้องไปกะอยู่ข้างหลัง <laughs> โวยวายค่ะ มื้อนี้ยังบ่นอนเว้นอยู่ อืมค่ะ มาค่ะกินนำกัน อืม ก้อยหมกหอยแซ่บๆ อืม ผักกระเดา ผักตามฤดูกาลเนาะค่ะ อืม โอ้ เข้ากันดีครับ มื้อนี้ก็จะอากาศหนาวจักหน่อยค่ะ อืม แซ่บค่ะ หูใส่ข้าวหมักไงเลย เบิดไปเป็นก้างค่ะ แซ่บ อืม เสียงยำหมึกแตง บ่สะใจ ใส่ซ้อนเลย สดเอา ขมดีขนาด อันนี้คือ บ่ต้องต้ม บ่ต้องต้มโดนนะคะ น้ำเดือดเอาจุ่มแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ ถ้าจะได้รสชาติดั้งเดิมมัน แต่ว่าก็ มันจะออกขมจังหน่อย เพราะว่าเพื่อกินได้นะ สิบ่เป็นเบาหวาน แต่ก็บ่แม่นเนาะค่ะ เพราะว่าผักกระเดาบางเทื่อกินหลายก็บ่ดี อืม ยืนเหยียบอยู่เทิงกะละมัง อืม แซ่บค่ะ สุดยอดเลย ของอีสานบ้านเรา เปิดการ์ตูนให้เบิ่ง เบิ่งการ์ตูน อืม ผักสลัดก็สู้ผักสะเดาบ่ได้ ผักสะเดาแซ่บกว่า หมักหอยนี่บ่หยาบเนาะค่ะ มันกรอบดีมัน มันบ่กรอบหรอกแต่ว่ามันบ่หยาบแหมมัน มันแม่นบักหอยแก่มั้ง โอ้ยทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะ จ้า เล่นคนเดียวไปก่อนลูก จ้ะ อืม เล่นคนเดียวไปก่อน อืม เป็นจั่งซั้นเนาะบัดนี้ มักมักกะละมังเพิ่น อืม กะละมังบางเทื่อเขาไปนั่งในกะละมัง บางเทื่อก็ลากกะละมังไปวางใส่เทิงหมอนคืนเหยียบ ผู้แม่ก็ย้านแต่ลูกตก <laughs> แล่นมาว่าซั่น อืม อืม เขาติดมือ โอ้แซ่บหลายค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะว่าเอสิเฮ็ดอิหยังอีกค่ะมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าสิเอาแกนอนค่ะน้องไปยังบ่นอนอยู่ค่ะเดี๋ยวสิมาเล่มต่อค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะครับผู้ที่เพิ่นมาเบิ่งคลิปแล้วก็ผู้ที่เพิ่นกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ค่ะขอบคุณค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายน้องไปบ๊ายบายหน่อยเอ้าหายไปแล้วล่ะเนี่ยบ๊ายบายหน่อย <laughs>